ครับสวัสดีครับ YouTube ผมวันนี้ผมจะมา ทำกอง ตู้ปลา สี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ เป็นตู้ปลาขนาด สี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ ปั๊มโซนิก สามพันห้าร้อย ต่อด้วย เข้าถังกรอง ถังกรอง เข้าข้างล่างนะครับผม แล้วน้ำจะดันขึ้นมา ผ่านวัสดุกรอง แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพิ่งรันน้ำดู ท่อออกสาม ขนาดท่อต้องออกสามนะครับผมลองใส่ท่อเดียวดูนะครับ มัน มันล้นครับ ต้องใส่สามท่อ อีกท่อหนึ่งจะมาอยู่กองบน เข้ากองบน กองบนออกล่าง เลี้ยงปลาทองครับ แบบนี้น้องๆน่าจะชื่นใจ บ่อนี้โดนแดดนะครับผม เดี๋ยวก็จะสั่ง ยู วี มาด้วย ห้าวัตต์ น้ำน่าจะไม่เขียว ตอนแรกผมใส่แต่กองบน มันไม่ไหวนะปลาทอง สิบเอ็ดตัว เดี๋ยวลงปลาทองแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ